นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
มาแล้วครับมาแล้วหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายข้าวเม่ามาแล้วครับข้าวเม่าข้าวไหม้นุ่มๆหอมหอมๆใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิตขายกันในราคาถึกๆข้าวเม่าข้าวไหม้นุ่มๆหอมหอมๆสูตรโบราณเพียงถ้วยละยี่สิบบาทถ้วยละยี่สิบบาทสามถ้วยห้าสิบบาท
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอท คอม
สามถ้วยห้าสิบบาทเท่านั้นเซินครับเซินครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเอิ้นเอาควักเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาบริการฮอดหน้าบ้านท่านแล้วครับสะอาดปลอดภัยมาฮอดหน้าบ้านท่านแล้ว
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเอิ้นเอาควักเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องมือนี้หน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายข้าวเม่ามาแล้วครับข้าวเม่าข้าวไหม้นุ่มๆหอมหอมๆสูตรโบราณใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิตสะอาดปลอดภัยมาฮอดหน้าบ้านท่านแล้วครับเอิ้นเอาควักเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายข้าวเม่าข้าวเม่าข้าวไหม้นุ่มๆหอมหอมๆมาฮอดหน้าบ้านท่านแล้ว
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
ข้าวเม่าสดสดใหม่ๆเพียงถ้วยละยี่สิบบาทถ้วยละยี่สิบบาทสามถ้วยห้าสิบบาทสามถ้วยห้าสิบบาทเท่านั้นเซินครับเซินครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเอิ้นเอาควักเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เดอะทิดดอท คอม